สวัสดีครับ ผมจ่าโจ้สัสดีครับ ก็วันนี้มา รีวิวนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะครับ เป็นร้านริมทางนะครับ ร้านริมทางอยู่ตรงย่านรังสิตนะฝั่งตรงข้ามโรงกษาป วันนี้ผม มากับแฟนนะ
ไม่เอา ไม่เอา กลัว อ้วนไม่ค่ะ
แฟนผมน่ารักไหมฮะ อุ้มครับ อุ้ม แฟนผมอะกอดอุ่น โอเค ก็อันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูก๋วยเตี๋ยวหน้าตาก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะฮะ อร่อย อร่อยมาก ผมบอกเลย มารับอุ้มก็มากินประจำนะครับ นี่ ครับ ชิม ผมบอกเลยว่า ไม่จำเป็นต้องปรุงนะ เพราะว่าน้ำก็ทำ อร่อยอยู่แล้ว นี่ บรรยากาศนะครับ ในร้าน นะครับ แล้วก็ มีร้านราดหน้ากับร้านผัด ไทยหอยทอดข้าวผัดปูด้วยนะครับ เนี่ยคนกินเยอะเลย รสชาติเขา ใช้ได้เลยนะ ก็ ผมก็กินมาแล้วทุกร้านนะ แต่ว่าผมเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวก็เลย มานั่งกินร้านนี้ประจำเป็นขาประจำมาแล้ว <laughs> โอเค มันไม่ต้องปรุงเลยเติมพริกป่นนิดเดียว ผมปรุงนิดเดียวครับ สงสัยหน่อยผมคงต้องออกกำลังกายเยอะแล้ว คุม ต้องคุมน้ำหนักแล้ว จริงๆจริงๆผมไม่อยากกินมื้อเย็นมื้อค่ำนะแต่ว่าเพื่อการรีวิว ใช้เส้น ยี่ห้อดีครับเหนียวนุ่ม ไก่ น่องไก่น่องใหญ่มาก ไก่น่องใหญ่มากเลยแล้วก็ให้เลือดเยอะด้วยนะ แล้วก็มีข้อไก่ ก็ให้หลายชิ้นอยู่นะ คุ้มมากชามละ50 บาทนะครับ ใครที่อยู่ในย่านนี้นะครับสนใจก็แวะมาทานดูได้นะครับ ใครที่อยู่ไกลออกไปนะครับถ้า อยากทานนะครับแวะมาได้เลย ซอยฝั่งตรงข้ามโรงกษาปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทานก๋วยเตี๋ยวอิ่มก่อนนะครับเดี๋ยวจะ กลับบ้านแล้ว หลายคนอาจถามว่าทำไม แฟนไม่ทานนะแฟนผมทานแล้วครับทานยำเรียบร้อยแล้วก่อนผมจะมาถึง
มันกินเล็กลง
งั้นก็เดี๋ยวขออนุญาตทานก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับสวัสดีครับ